โอ้โห
มีไดล็อกนะ
อื ม
Bitch, I'm on a rampage, mask on my
ถูน้ำใจ
โอ้โหไอ้เหี้ยอันนี้แหละ
damn face.
เนี่ย
ตรงนั้นมันยังไม่ลงนะ
เออตรงนี้มันไม่ลงเนี่ยมันเนี่ยมันล็อกล็อกมันนะขอหมุนนี้ก่อน
ไม่ใช่ดึงก็ต้องห้าทุ่งมาโลอันนี้อ่าลงไป
ทำท่า
รัด
นะอ่าขึ้นหน่อยแป๊บนึงนะ
ไปออกไปออกไปตี้
โอ้โหที่มันติดข้อนี้
กดออกไป
อ่ะค่อยๆออกไป
ถ้ามีใคร
เตรียมถุงไว้เนี่ย ใส่ถุงเลย
ไม่ไม่ลง
อ่ะไปแล้วพี่ไปแล้วไปแล้วเออออกไป
เบา
มันจะมันจะลากขุนจับเอาดิมันจะเดือดโป้ยนะ ไปเลยไปเลยไปเลย ไปดึงดึงก่อนดึงก่อน
เบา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  เบาเบา อ่ะไปค่อยๆไป
เที่ยวหนูละต้องแวะ แหมมันไม่กู้ไง
เอาขึ้นละ
อันนี้ไม่ต้องปั่นเลย ไปเลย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 ผมรอครับ
โอ้
เอาถุงเล็กไปปลาถุงเนี่ย
ลองมารัดนะ ลงเออไม่ลงอีกทีนี้ให้เข้าไม่เข้าอีก
ถุงมันเล็กเกิน
โอ้มันก็ไม่ได้